นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 นะคะ เดือน เมษายน 2567 ค่ะ นี่ค่ะ น้องกริดมาเที่ยวบ้านสวนทรงรัก โนเอล
น้องพันพรอยู่ไหนครับ
ต้องหาลูกเขาอยู่ในรูมั้งลูก น่าจะอยู่ในรูอ่ะ น่าจะอยู่ในรูเห็นไหม นู่นคุณตุ้มอยู่นู่นค่ะ เพื่อนเรามาเที่ยวนั่นไง พี่วิทย์ด้วยค่ะ นี่ค่ะมาเที่ยวชมสวน คุณฝรั่งบ้านสวนอยู่นู่น Darling we give food to ปลา ยังไม่ได้ give เลย โอ้แดดแรงดี นี่ค่ะ
พรพร
มองเห็นไหมปันพอมันจะรูตามรูลูก
พรพร
นี่ค่ะ
พรพร
อากาศดีมาก ลมเย็นวันนี้ ตัวเองเดี๋ยวเราได้กินแล้วนะ อินทผลัมอ่ะ นี่ค่ะ น้องกฤษหนูไม่เห็นเหรอ หนูไม่เห็นเหรอลูกเนี่ย
เมื่อกี้ชิมแล้วครับไอ้หมอนนะ
ใช่ ไม่หนูไม่เห็นนี่เหรอ นี่ค่ะ ตัวเองมาดูมะม่วงเราสิ
ต้นตรงนู้นน่ะดกมาก
ใช่ เดี๋ยวพาเดินชมสวน เตงไปดูสินี่มาเที่ยวบ้านสวนค่ะ เพื่อนสาวคนสวย เตงดู
นี่เหมือนต้นในนี่เลย
เตงดูหมอนเมอรี่
ต้นอะไร
เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย เราลืม
เหมือนต้นอะไรนั้นว่า ต้นชะมวงเอ้ย
ใช่ไหม
เออใช่ต้มที่ว่าก็ต้มเปรี้ยวๆอ่ะ
นี่แหละนี่แหละใช่ถูกต้องเราปลูกเราอนุรักษ์ไว้
เออชะมวง เออบ้านตัวเองมีด้วยเหรอ
มีสิที่นี่น่ะ
อ้าวแล้วก็มีแต่ที่ใต้
ตัวเองนี่หมอนเมอรี่นั่นน่ะเดินเก็บเลย
เออแล้วทำไมตรงนู้นอ่ะมันไม่มีอ่ะตะกี้
ไหนตรงไหน
ที่เราอยู่อ่ะต้นมันเยอะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ออกดอกใช่ไหมปกติเขาจะมีนะเขาจะออกลูกเต็มไปหมด
อืม เออเราเห็นมันออกลูกเอง
ปกติเขาจะไอ้นี่เต็มเลยนะ
เนี่ยหวานเลย
ไอ้นี่ตัวผู้
ว่าใช่ค่ะตัวผู้จะไม่มีหน่อไม่พี่วิทย์อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ที่เขามีหน่อคือตัวเมียค่ะ
เหรออ๋อ
เออทำไมตัวเองไม่เอาหน่อมันไปปลูกอีกอ่ะ
ใช่ใช่ พี่วิทย์ดูตรงนู้นนะนู่นตรงนู้นที่มันเป็นดอกนั่นน่ะตัวผู้
ปลูกได้ เห็นแล้ว อ๋อ
ตัวผู้คือเกสรชาย ถ้ามีหน่อแบบนี้ไปเป็นตัวเมียค่ะ
ตัวเมีย
แล้วถ้าอยากได้ก็โต
ขยายพันธุ์ได้เลย
ก็งัดเลยใช่ขยายพันธุ์ได้ค่ะ
งัดได้เลย
<laughs> โอ้ยดีใจค่ะนี่ค่ะเพื่อนเรามาเที่ยว ว้าว ตัวเอง
น่าจะมานอนสักสองสามคืน
อยู่นี่เลย
อันนี้มาดัน
มันเป็นอะไรอะคะ
มาดัน
อ๋อเหรอเออใช่ใช่ใช่
อยู่นี่แล้วจะ
ต้นมาดัน
ตัวเอง พี่วิทย์บอกว่ามาดัน
ไหน
มาดัน
ต้นมาดัน
แล้วทำไมไม่ใช่นี่
แต่เอาไปต้มยำต้มปลาอร่อยมากพี่วิทย์ เปรี้ยวใช่ค่ะเขาเปรี้ยวอร่อยมาก เนี่ยค่ะ
แต่ใบมันจะม่วง
ใช่ไหมเหมือนชมวกใช่ไหม เหมือนชมวงอ๋อ โอเคค่ะ เปรี้ยวไหม นี่ค่ะตอนนี้เรามาถึงตรงโซนนี้แล้วนะคะ มาตัวเองมา เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวสิมันหาลูกมันก่อน
ตัวเองอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะพี่วิทย์เห็นไหมนู่นน่ะสุกคาต้นเดี๋ยวจะพาไปดู ตัวเองไปพี่วิทย์รอคุณตุ้มก่อน
หน้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขึ้นสามีขา
ถ่ายด้วย
ตัวเองอ่ะ
อ่ะถ่าย เอาไหม
เออนี่แหละ
หันมาหันมา
โมนามู please
เฮ้ย
หนึ่ง
together
หนึ่งสอง
นี่ถือโชว์ ถืออันนี้
อืม
ข้ามป่าเราเดินเราเดิน
โอเค
ตัวเอง
ต้นนี้มันลูกมันเยอะจัง
ตัวเองตัวเองมาดูนี่นี่นี่กำลังสุกมะม่วง เดี๋ยวเด็ดเลยใช่ใช่
เด็ดเลย กินดิบแล้วนะไม่ต้อง
เดี๋ยวจะตัดมะม่วงให้กลับเอาไปด้วย พี่วิทย์เก็บเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไว้นี่แหละสวยดี
ไม่เก็บเลยเดี๋ยวเราไปทานกันไง เดี๋ยวเนี่ยรอให้ลูกมาเก็บเองนี่แหละ คุณตุ้มตัวเองมาเร็ว
เด็ดให้แบบลูก
หักทั้งพวงเลย
อ๋อหักตรงพวง
ใช่ใช่นี่หักตรงนี้เลยค่ะ มันจะได้ห้อยตรงแต่งสวย แล้วเราก็ถือ นั่นแหละ โอ้สุกแล้วตัวเองดู เด็ดเลยค่ะ ตูดแดงแล้วน่ะ เด็ดข้างบนตูดเลยตูดแดงแล้ว
ไว้มันสุกอย่างนี้แหละ
ไม่เดี๋ยวก็ทานไง เดี๋ยวก็วาง
พอแล้วอันนั้นยังไม่สุก
ตัวเองไปเก็บที่นู่นเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยตัว
เร็ว
มันตัวเต้น
ไปสิ รอให้ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
โอ้ย
สวยมากนะ หลุด พวงนู้นด้วยตัวเองพวงนู้นด้วย พวงนู้นเออนู่นนู่นพวงนู้น
เดี๋ยวดิเดี๋ยวได้มันนะ
อันนั้นพวงนั้นน่ะที่อยู่กับพื้นน่ะ
โอ้ย
สวยมากเลย เออสวย น้องเน้งน้องเกดมาถ่ายรูปให้แม่ก่อนเร็ว
หรือว่าเด็ดอะ
เจ๊งหักที่นี่หักที่นี่มัน
หักตรงไหนอะ
นี่หักตรงนี้
หักตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เราจะได้หิ้วสวยๆไง
เออ
นี่เอาแบบนี้อ่ะ ยก
ยัง
หักเลยหักเลย
พอแล้วมัน
เอามาถ่ายรูปให้แม่
ว้ายน้องกินสวยจังเลยอ่ะเอาวะ
โอ๊ยโอ๊ย
เอามามา
มันดกปลูกอะไรมันก็ดกนะ
ใช่โอ้ยขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างตัวเอง
อันนี้นะ
สอง ใบไม้บังแม่อยู่ หนึ่งสอง อีกรูปครับหนึ่ง
อันนี้ต้นมะม่วง
อุดมสมบูรณ์มากเลย
แม่ถือ
แม่อันนี้คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง สอง
ดาริ่งคาม
ถ่ายกับยาตุ้มมา
แม่ยืนกันแป๊บนึง
นี่พี่วิทย์เห็นไหมสวยไหม ดกมากเลยเนี่ยหนูกำลังจะเก็บ เดี๋ยวจะเก็บเพราะเขาจะสุกแล้ว จะเก็บฝากให้พี่วิทย์ไปทานด้วย แล้วก็จะฝากให้น้องหนิงไปส่งที่เซ็นทรัล ฝากติดรถไปหน่อย
ได้
เพราะว่าคุณสามีเก่งมากเดินเก่ง นี่ค่ะ ครอบครัวหรรษาค่ะ พี่วิทย์รอพี่วิทย์รอเจอแกด้วยหนูถ่ายวิดีโออยู่
นี่มาทางนี้เลย
พี่วิทย์อยู่ตรงคุณตุ้ม เน่งอยู่ใกล้คุณพ่อ
มา
อ่ะโอเค น้องน้องกฤษมาอยู่ด้วยกันอานะมาเร็ว
หนึ่งสอง
อานะเร็วๆครอบครัวเรา
กล้วย
นี่กล้วย
ว้าว
ดู
หนึ่งสอง
ไม่กล้วย
นี่รอคุณแม่นะรอคุณแม่รอคุณแม่
เอา
ยาย
ไม่กล้วย
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ไม่กล้วย
ไม่ใช่กล้วย
จัง
ไอ้นี่มะละกอ
รอรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
นี่มะละกอนี่กล้วย
โอเค
เชอรี่
นี่ของยายตุ้มก็
เชอรี่
เชอรี่